ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องผู้มีใจรักอาชีพการเกษตรทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา พามาชมนะครับ การทำสารอาหารให้กับพืชนะครับที่บ้านสวนของเราปฏิบัติ นะครับมาโดยตลอดนะครับผม หลายท่านบอกว่าทางบ้านสวนของเรานะครับที่ ปลูกพืช นะครับ เจริญเติบโตงอกงามนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยอะไรไปบ้างนะครับ ใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับผม ก็อันนี้นะครับเราก็พามาดูหัวใจหลักนะครับที่บ้านสวนของเรานะครับ ผลิตสารอาหารให้กับพืชนะครับที่ บ้านสวนของเรานะครับได้ทำมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผัก นะครับไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะครับผม มาดูน้ำหมักนะครับชีวภาพนะครับชนิดต่างๆนะครับที่ เราทำไว้เพื่อใช้เองในบ้านสวนของเรานะครับกับพืชผัก สวนผลไม้นะครับ เราไม่จำเป็นนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับเราจะไม่ใช้สาร เคมีนะครับ เราจะใช้ สูตรน้ำหมักชีวภาพของเราเป็นหลักนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าเรามีน้ำหมัก ชนิดไหนบ้างนะครับซึ่งบ้านสวนของเรานะครับก็ผลิต สำรองเพื่อให้ใช้ได้นะครับตลอดทั้งปีนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักนะครับ น้ำหมักจากปลาทะเลนะครับซึ่งซึ่งจะมี ปลาทูนะครับหัวปลาทูอะไรต่างๆนะครับจากปลาทะเลนะครับ เราจะมาหมักนะครับ ได้อายุสามเดือนแล้วก็นำไป ฉีดพ่นทางใบหรือพ่นลงทางดินนะครับ เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะครับให้ร่วนซุยและก็เป็น สารอาหารในทางดินต่อไปนะครับผม สำหรับ ทางนี้นะครับก็เป็นน้ำหมัก นะครับจากผลไม้สุกนะครับผม เป็นผลไม้สุกซึ่งบ้านสวนของเราก็ได้ทำสวนมะม่วงอยู่แล้วนะครับก็ได้คัดส่วนหนึ่งนะครับที่ไปตลาดไม่ได้แล้วก็มาทำน้ำหมักชีวภาพให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับผม อันนี้เป็นน้ำหมักจากพืชผักนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักจากพืชผักซึ่งจะมี ความหลากหลายนะครับซึ่งเป็นผักสดบ้างนะครับ เศษอาหารเหลือกินเหลือใช้ในครัวเรือนเราบ้างนะครับเราก็จะมาทำ น้ำหมักตรงนี้นะครับเพื่อใช้ กับพืชในสวนของเรานะครับชนิดต่างๆนะครับให้เจริญเติบโตและงอกงามนะครับผม สำหรับ สองถังนี้นะครับ เป็นน้ำหมักจาก ปลาน้ำจืดนะครับผมก็เราเอาทุกส่วนนะครับ ของปลามาหมักรวมกันนะครับเพื่อจะให้ได้แคลเซียมนะครับ มีแคลเซียมมีธาตุ ชนิดต่างๆนะครับอยู่ในไอ้ น้ำหมักชนิดนี้นะครับอย่างครบถ้วนนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับก็เป็นน้ำหมักนะครับจาก หยวกกล้วยนะครับซึ่งเราทำหมักไว้นะครับเพื่อบำรุงต้นไม้และปรับปรุงบำรุงดินนะครับไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง ทั้งหลายทั้งมวลนะครับเราก็ จะใช้น้ำหมักเหล่านี้นะครับสำหรับพืช ผักและก็ไม้ยืนต้นของเรานะครับให้ติดดอกออกผลอย่างสม่ำเสมอ และมีคุณภาพรสชาติดีนะครับก็ อยู่ที่ปัจจัยนะครับของสารอาหารเหล่านี้ทั้งหมดนะครับผม ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับในการผลิตน้ำหมักชนิดต่างๆนะครับที่บ้านสวนของเรา ผลิตอยู่และใช้อยู่นะครับก็สอบถามมาได้นะครับผม ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผมก็แบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ความรู้ให้กันและกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ